วันนี้นะคะ กินเส้นอีกแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ วันนี้ก็จะเป็นราเมงค่ะ ราเมงแห้งนะคะ TEM_SAE_JJAJANG_RAMEN นะคะ ซอสถั่วดำนะคะ ซอสถั่วดำแบบเผ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าของเขาเผ็ดของเขาจะเผ็ดขนาดไหนป้าเล็กจะกินได้หรือเปล่าก็นี่หน้าตาของเขานะคะ TEM_SAE_JJAJANG_RAMEN แบบแห้งซอสถั่วดำเผ็ดสูตรเผ็ดค่ะ ข้างในเขาก็จะมีแบบนี้มาให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผงเหมือน อ่าต้นหอมผักชีบ้านเราอะไรประมาณนี้มั้งเดาเอานะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นซอสซอสถั่วดำนะคะ สูตรเผ็ดเนาะก็หน้าตาแบบนี้นะคะ ราคาจำไม่ได้น่าจะสี่สิบกว่าบาทนี่แหละค่ะ มาชิมพร้อมกันเลยค่ะ วันนี้ป้าเล็กก็ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์อะไรนะคะ ก็อยากรู้รสชาติของเขาเนาะครั้งแรกที่กินนะคะ ก็แอบใส่ผักมานิดหน่อย ผักที่เหลือนิดหน่อยค่ะ ก็เลยใส่มา แต่ว่า รสชาติโอเคใช้ได้นะคะ ครั้งแรกที่กินก็ถือว่าผ่านค่ะ สำหรับ TEM_SAE_JJAJANG_RAMEN แห้ง ซอสถั่วดำสูตรเผ็ดค่ะ แต่ที่สำคัญเนี่ยเยอะมาก ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า อืม อร่อยค่ะ คือรสชาติดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลย คำว่า ซอสถั่วดำเราก็ไม่รู้มันจะออกมารูปแบบไหนนะคะ แต่พอกินแล้วโอเคเลยค่ะ ได้ ผ่านค่ะ แต่ว่าความเผ็ดนะคะ ไม่ได้เผ็ดอย่างที่คิด แต่อาหารพวกนี้เขาจะไม่เผ็ดเลยเหมือนของไทยเนาะ เขาจะค่อยๆเผ็ดค่ะ เมนูเรียกความสดชื่นยังเป็นน้ำรากบัวอยู่ค่ะ TEM_SAE_JJAJANG_RAMEN แห้ง ซอสถั่วดำสูตรเผ็ด เอาอีกแล้ว มาลุ้นกันว่าจะหมดไหม อืม อร่อย สดชื่น เนี่ยค่ะ ผงที่เขาให้มาในซองอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เยอะมากนะคะ ไม่คิดว่าจะกินหมด ก็จะหมดอีกแล้ว กี่กรัมเนี่ย สองร้อยสามกรัม เยอะมาก แต่หมด ถ้ากินบะหมี่แบบนี้ทุกวันต้องใส่ไปเลยจะกลิ้งไป หมด อืม เขามีเหมือนถั่วลันเตาด้วยเนี่ย อืม ถั่วลันเตาจริง ป้าเล็กอะ ไม่ได้เอาต้มไปพร้อมเส้นนะคะ เอามาโรยที่หลังมันก็เลยแข็งๆ ด้วยความที่เราไม่รู้เนาะ อ่านไม่ออก <laughs> นึกว่าจะไม่หมด หมดค่ะ เทมเซ เทมเซ ราเมง เทมเซ ราเมง ซอส ถั่วดำสูตรเผ็ด ราเมงแห้งนะคะ ป้าเล็กไม่รู้ว่ามันเป็นญี่ปุ่นหรือเกาหลี ใครรู้ก็พิมพ์บอกด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจค่ะ